เอาละครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่เหมืองนะครับผม คลิปนี้นะครับผมเรามาอยู่กับรถเทรลเลอร์นะครับผมรถเทรลเลอร์นะครับผมก็คันนี้นะครับเป็น Isuzu Rocky นะฮะ นี่เลยครับนี่เลยโอ้โห สวยงามครับสวยงามคันนี้นะครับผมเป็น10ล้อนะฮะแล้วก็ เป็นเขาเรียกว่าอะไรไอ้ดัมตัดนะครับไอ้เทรลเลอร์ท้ายตัดนะครับผมสำหรับบรรทุกรถแมคโครนะฮะ ก็คลิปนี้นะครับเราจะมาย้ายรถแมคโครนะครับผมไปที่หน้างานใหม่กันนะฮะหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้หลายวันที่แล้วนะก็เราได้ทำการย้ายแมคโครคุณปู่นะครับผมมาตักเหล็กนะครับผม มาขุดเหล็กมาตักเหล็กไอ้เศษเหล็กอะไรพวกนี้แหละนะครับผมนี่เลยครับก็นี่เลยนะครับหน้างานนะฮะก็ตอนนี้นะครับผมครบกำหนดสัญญาแล้วนะฮะก็ อันนี้คือเราปล่อยมาเช่านะทุกคนนะให้เขาเช่ารถแมคโครอะไรเงี้ย ก็แบบครบสัญญาแล้วเนาะแล้วก็ต้องแบบย้ายหน้างานใหม่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อแบบเหมืองแร่อะไรสักอย่างนี่แหละทุกคนนี่เห็นไหมใหญ่มากเลยนะครับคล้ายๆแบบหัวเชื้อปูนอะไรประมาณนี้นะ นี่เลยแมคโครเราก็แบบจอดอยู่นะครับผมใช้งานซะแบบน่วมเลยนะฮะดูจระบงจระบีนะครับผมแตกหมดเลย <laughs> นะครับใช้งานหนักเกินนะครับ ก็วันนี้นะครับผมเราก็จะ พาลูกน้องไปด้วยนะมากับลูกน้องกิติมศักดิ์นะฮะ ก็เป็น คนขับ10ล้อนะครับผมก็มากับฮีโน่ติดแก๊สนะฮะดำเตี้ยคันนี้เลย นะครับ เดี๋ยวเราจะไปถอยไอ้ รถเทรลเลอร์นะครับผมลงไปเอาแมคโครก่อนนะอันดับแรกนะ นี่เลยครับมา ก็เป็นเทรลเลอร์ที่เอามาโมใหม่นะฮะสวยงามเลย ไปครับ เดี๋ยวเราจะถอยลงไปนะ เดี๋ยวเราไปขึ้นด้านในนะครับขึ้นด้านล่างดีกว่า นะครับเดินมาก็แบบมันไกลนิดนึงอ่ะ ไป เดี๋ยวเราเอา10ล้อเทรลเลอร์ลงไปด้านล่างเลย ไปรับถึงที่เลยนะฮะ นี่เป็นไง อย่างหล่อเลยนะฮะล็อกกี้เรา สวยงามครับสาย clean นะฮะ clean นะครับเรียบๆเนียนๆโอเคผมจะทำการจอดเทรลเลอร์ไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปปลดไอ้นี่ก่อนไอ้อะไรนะไปเก็บไฟท้ายนะครับผมปั๊บนี่ <laughs> นี่เก็บไฟท้ายก่อน มาก็เดี๋ยวเราจะย้ายแมคโครนะครับผม ขึ้นเทรลเลอร์ก่อน นี่เลยตักเหล็กนะครับมาตักเหล็กนะฮะตอนนี้ก็เสร็จงานแล้วแหละนะครับผม ไป นี่เลยไปฮะ แมคโครคุณปู่ซิ่งครับ คันนี้ใช้แบบใช้ดีใช้ทนมากเลย นะครับผม โอ้สุดยอดเลย เดี๋ยวเราจะมาทำการ ค้ำขึ้นแล้วกันนะครับ นี่เลยไอเราก็แบบขึ้นเทรลเลอร์ไม่ค่อยเซียนด้วยนะ เราไม่ใช่แบบมือโปรนะเหมือนเสี่ยปาล์มเขานะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะค้ำแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราค้ำ ขับไม่ค่อยเซียนนะอย่าว่ากันนะครับ <laughs> อย่าว่ากันเดี๋ยวเราขับแล้วก็แบบ ถอยเทรลเลอร์นะครับผมเข้ามาเสียบนะฮะ นี่ยกล้อครับ แมคโครยกล้อครับแมคโครยกล้อ โอเค เดี๋ยวเราตั้งลำถอยเสียบเลย น่าจะได้อยู่นะหวังว่า <laughs> นี่ครับถอยเสียบแบบนี้เลย โอ้โหสุดจัด นี่พอดีพอดีครับพอดี อ่ะ ก็ค่อยๆปล่อยแบบนี้ครับ นี่ไม่ค่อยชินมือเท่าไหร่นะแมคโครคันนี้มันไวมากเลยดูดิโอ้โห มันเก่าแต่แบบภายนอกแต่ว่าภายในนี่คือแบบจ้าบมากเลย <laughs> สุดยอดอะ เก่าแต่ภายนอกนี่แหละเขาบอกว่าเก่าแต่ภายนอกนะครับอย่าดูถูกภายในนะ เราจะเดินลงทำไมวะเนี่ย แล้วก็ผมจะทำการค้ำขึ้นนะฮะ ปึ๊บโอ้มันจะร่วงมานี่ เฮ้ยมันจะกระโดดไปทุกคนทำไมมันขึ้นไม่ได้วะน่ะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง เอ้ยมันขึ้นไม่ได้วะแป๊บนึง เป็นไรเนี่ย เราก็ขึ้นไม่ค่อยเก่งด้วยนะได้แล้วได้แล้วนี่ โอเค ใช้ได้อยู่นะครับไอเราขึ้นไม่เป็นเองแหละนะฮะ <laughs> เราขึ้นไม่เซียนเอง ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวย้ายไปหน้างานใหม่กันนะครับเอาไว้ไปขุดบ่ออันใหม่ โอเคได้หรือยังเนี่ย แขนบุ้งกี่น่าจะเก็บได้ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะทำการรัดเชือกไปด้วยครับดูทรงแล้วเนี่ยสภาพไม่น่าถึงไหนนะน่าจะร่วงก่อน โอเค เดี๋ยวไปแบบนี้แหละนะครับ นี่รัดเชือกไว้เลยครับนี่จะได้ไม่หล่นครับ ไปฮะ เดี๋ยวเราไปทำการปลุกลูกน้องของผมก่อนลูกน้องกิติมศักดิ์ผมนั่นน่ะ เนี่ยนอนรออยู่ในรถด้วยเป็นไง ไหนวะไหนวะ นี่ต้องบีบแตรเรียกครับ <laughs> นี่วันนี้เขาขับรถหล่อด้วยนะลูกน้องผม ลูกน้องแบบกิติมศักดิ์ มา โอ้ยชน โอ้ มัวแต่บีบแต่ครับชนเลย Control F ใช่ไหมโอเค มาครับผมทีนี้ เราได้ทำการปลุกลูกน้องแล้ว ให้ลูกน้องขับรถตาม นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกน้องเราครับเริ่มทำการแสดง เป็นไง ลูกน้องผม ลูกคุณปู่นี้น้ำหนักก็ประมาณ 3-4 ตันได้อยู่มั้งนะฮะ อันนี้เป็นรุ่นเล็กนะครับ เอาไว้แบบมาตักพวกเศษเหล็กอะไรพวกเนี้ย โอ้จะคว่ำจะคว่ำ คุณปู่ล็อกกี้เราก็แบบไม่น้อยหน้านะฮะ โอ้เทรลเลอร์ก็เก่าครับแมคโครก็เก่า นี่มาโอ้โหฮีโน่ตามท้ายมาติดๆครับ นี่ครับเราจะมาขึ้นทางนี้นะ นี่โอ้โหทางแบบชันมากเลยตรงนี้ครับโอ้ย ไหวไหมไหวไหม ครับตรงนี้สูงมากเลยตอนนั้นเป็นถนนขาดนะฮะเขาก็เลยแบบเปิดทางตรงนี้ใหม่ นี่ครับ เป็นไง เอ้ยขึ้นได้สบาย ใครบอกคุณปู่ล็อกกี้ไม่แรง คุณปู่วางเครื่อง38มานะเนี่ย แล้วลูกน้องกิติมาสักผมอยู่ไหนนะ <laughs> มันเป็นอะไรนะทำไมมันมาไม่ได้นะเดี๋ยวเราลงไปดูหน่อยอยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย อ้าว เหมือนรถจะดับนะทุกคนนะเหมือนมันติดอะไรสักอย่างเนี่ยตรงเนี้ย อ๋อมันขึ้นไม่ไหวหรือเปล่าอ๋อมันติดตรงนี้ อ๋อ มันติดครับมันติดมันมาไม่ได้ตรงนี้โอ้ตายละ รถไม่แรงนะฮะ โอ้ตายตายตาย ขึ้นไม่ได้ครับขึ้นไม่ได้ ว่าอยู่ทำไมมันจอด ไปรับหน้าที่เดิมรับหน้าที่เดิมครับรับหน้าที่เดิมโอ้แหลกแหลกแหลก ไป ก็เดี๋ยวออกเดินทางต่อเลยครับ อันนี้รถตักของใครก็ไม่รู้นะมาจอดทิ้งไว้ครับ ไปแล้วไปแล้วไปหน้างานใหม่กันนะฮะ เทรลเลอร์คันนี้ใช้ดีมากเลยอ่ะดู ไปครับไปครับโอ้โหเป็นไงโอ้โหโยกเยกโคงเคงครับ รถหนักครับรถหนักต้องถอนตอขึ้นครับถอนใช้เกียร์ต่ำ โอ้ยจะคว่ำจะคว่ำ แมคโครคุณปู่นี่คือแบบสภาพนี่แบบแจ่มมากเลยนะทุกคน เอาไปขายมือสองอะไรเงี้ยโอ้โห ตรงนี้โอ้ความโอ้โห คุณปู่นี่ก็หนักเหมือนกันนะเนี่ย จะคว่ำอย่างเดียวเลย <laughs> โอ้โห โอ้ใจหายแวบเลยนะฮะ อ๋อเดี๋ยวเราตรงไปครับ นี่โอ้โหลุยอีกแล้ว งานนี้ครับมีแต่ลุยกับลุยครับลูกน้องลูกน้อง นี่เป็นไงนี่โอ้โห ทางแบบ โอ้ทุลักทุเลมากเลย ไปครับยิงยาวครับยิงยาว นี่ยิงยาวครับยิงยาว ยิงยาวตัวแรงครับโอ้โหเป็นไงนี่เป็นไง โอ้โห เบรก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  เกือบ อ่ะเดี๋ยว น่าจะแล้วทางนี้หรือเปล่า นี่เรามีหน้างานใหม่ครับรอต้อนรับเราอยู่ ลูกน้องเราอยู่ไหนวะเนี่ยลูกน้องเรา ชิบหายแล้วลูกน้องหายครับ ตายแล้วลูกน้องเราหายไปไหนก็ไม่รู้ครับ <laughs> หายอีกแล้วครับ ลูกน้องผม หายอีกแล้ว นี่ครับผมก็มาถึงหน้างานแล้วอันนี้คือ เอามาแบบ ซ่อมถนนนะฮะตรงนี้มันเป็นแบบถนนขาดนะ นี่เลย อ่ะโอเค เดี๋ยวเราว่าไปดูลูกน้องหน่อย ว่าแล้วมันชนต้นไม้อยู่ตรงนี้ สรุปคือมาไม่ถึงครับ โอ้โห ไปเดี๋ยวเราไว้ไปทอยดินนะครับ ไว้ไปทอยดิน ว่าอยู่ทำไมไม่เห็นตามมานะฮะ <laughs> ชนต้นไม้อยู่ แล้วน้องกิติมาสักผมเองนะฮะ นี่โอ้ทาง เกือบครับเกือบ โอ้แต่ว่าแบบเราก็ทิ้งมันมาไกลอยู่เหมือนกันนะ โอ้โหสุดยอดเลย นี่ครับมาละ หน้างานเราครับก็มาถมไอ้ นี่ครับถนนที่มันขาดตรงนี้นะทุกคนนะ อ่ะ โอเคย้ายรถมาถึงหน้างานแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับก็ซ่อมถนนตรงนี้นะครับผม อ่ะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม